อรุณสวัสดิ์ธรรมะเจ้า รู้หรือไม่ เหตุใดไหล่ของเจ้าจึงหนักอึ้ง เหตุใดใจจึงซึมเศร้าเหงาหงอย นั่นเพราะเจ้ามัวแต่แบกอดีตที่ผ่านพ้น จนกลายเป็นเถ้าถ่านที่ไร้ค่า และเจ้ายังตะเกียกตะกายไปแบกอนาคต ที่ยังเป็นเพียงภาพมายา หาความจริงไม่ได้ เจ้าเหมือนคนเดินทางไกล ที่เที่ยวเก็บก้อนหินข้างทางใส่ย่าม ก้อนแล้วก้อนเล่า จนหลังแอ่น เดินแทบไม่ไหว อดีตทำร้ายเจ้าแค่ครั้งเดียว แต่ความคิดของเจ้าต่างหาก ที่หยิบมีดเล่มเดิม มากรีดแผลซ้ำๆ ให้เจ็บปวดไม่รู้จบ หากเจ้าอยากรู้วิธีวางก้อนหินในใจ ให้ชีวิตเบาสบาย ดุจขนนก กดติดตามและแวะไปฟังคลิปเต็มได้ที่ช่องข้า แล้วเจ้าจะพบทางออก จงจำไว้เถิด ของจริงมีเพียงเดี๋ยวนี้ ลมหายใจที่ไหลเข้าและไหลออก ในวินาทีนี้เท่านั้น คือสมบัติที่แท้จริง ทิ้งอดีตให้เป็นเพียงบทเรียน ทิ้งอนาคตให้เป็นเรื่องของวันพรุ่ง แค่เจ้าดึงใจกลับมาบ้าน มาอยู่กับความรู้สึกตัว ณ ปัจจุบันขณะ ความทุกข์ที่รุมเร้าจะมลายหายไป เหลือเพียงความว่าง ความเบา และความสุข ที่เจ้าไม่ต้องออกไปตามหาที่ไหนไกลเลย